นี่จ้า พอดีมื้อนี้สั่งยางรถไถจากลาซาด้าค่ะ เลยมาให้เพื่อนๆเบิ่งรับชมนำกัน ยี่ห้อโอตานิค่ะ มันเป็นยางหน้ารถไถ 95 แรงค่ะ เนี่ยเส้นเนี่ย ขนาดของเขาก็คือ 12 4 24 ค่ะ สั่งจากลาซาด้าราคา 8,000 นะคะ นี่เขาจะบอกว่า ผลิตในประเทศไทยแลนด์เนี่ยค่ะ เนี่ย สั่งได้ของมาเมื่อนี้แหละค่ะ แล้วก็มีจำนวน 8 ชั้นนะคะ ผ้าใบ 8 ชั้น ของโอตานิ อันนี้จะเป็นดอกทรงที่ว่าบ่แม่นดอกสูงค่ะ เป็นทรงดอกทรงเตี้ย ก็หนา ทรงหนาดีอยู่ค่ะเนี่ย ทรงสิดีอยู่ เป็นยางมือหนึ่งเนาะ ยางใหม่ๆเลยล่ะเนี่ย ทรงสิดีอยู่ค่ะ เส้นเนี่ย เนี่ย ข้างใน เบิ่งข้างใน ทีนี้สั่งมาสองเส้นค่ะเพื่อนๆ นี่คือ NDR เส้นยี่ห้อมันนะ ขนาดใส่รถไถ M95 ขนาด 12 12 อย่างนี้ละ 4 12 4 24 จ้ะ สั่งจากลาซาด้าคือกันจ้ะ สองเส้นเนี่ย เส้นนี้สิถูกกว่า เขาว่ามันมี 12 ชั้นจ้ะเนี่ย 12 ชั้น 12 พียาเนี่ย 12 ชั้น ผลิตจาก Made in เวียดนาม ผลิตจากเวียดนามเนี่ยเส้นเนี่ย ทรงดอกสูงจ้ะเนี่ย ทรงใส่กับยางหน้ารถไถ 95 แรงค่ะ เส้นนี้สิ 6,000 แต่สิถูกกว่าโอตานิ แต่เขาว่ามันมี 12 ชั้นว่าซั่น แต่ว่าถ้าเราเบิ่งด้านในนะคะ มันสิบางกว่าเลยเด้อค่ะ จากเฮาสัมผัสได้เลยค่ะเนี่ย เนี่ยสัมผัส เนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่สั่งนะ เพื่อนๆเขาก็บอกตามความเห็นเขาแหละเนาะ ว่ามันบางกว่ากับโอตานิ โอตานิสิหนากว่า บ่ได้ค่าโฆษณาเขาดอก แต่ว่าดอกตรงเนี้ยสิสูง เพราะว่าเราสั่งทรงสูงมา แต่ว่าเนี่ยโครงสร้างเนี่ยก็สิลองใส่จ้ะ บ่ได้ว่าของเขาบ่ดี ก็ลองใส่ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ เว้าพื้นราคามันก็ถูกอยู่ มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ